สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Tankman ที วี วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง เอ เจ สไตล์ ปะทะ Undertaker นะครับ คู่นี้จะได้เจอกันของจริงนะครับใน เรสเซิลมาเนีย เดือนเมษายนที่จะถึงนี้ สำหรับวันนี้เรามาทำในอนาคตล่วงหน้าแบบเล่นๆกันนะครับ ผ่านผ่านผ่านเกมนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เอาแล้วกรรมการเริ่มแมตช์การปล้ำเดินมาอันเดอร์เทเกอร์
You can expect these superstars to put their bodies on the line to take each other down.
ต่อยเอาโดน บล็อกต่อยเอ้ยโดนแทง เข่ากลับ
These superstars have waited a long time for this match to take place.
โอ้ยเจอกระ โดด คนลายหลบได้กระทืบ จับเจเจสไตล์ลุกขึ้น มา
These guys are undoubtedly gonna give us a show here tonight.
ใส่เป็น back suplex จับลุกขึ้นมาเอเจสไตล์ บิดกลับมาได้อันเดอร์เทเกอร์ล่วง จับอันเดอร์เทเกอร์ลุกขึ้นอันเดอร์เทเกอร์ ปัดออกแทงเข่าไปที่หน้าผมเชียร์อันเดอร์เทเกอร์นะครับใครเชียร์เทเกอร์กดหนึ่ง เชียร์เอเจสไตล์กดสองนะครับเอ๊ะเอเจสไตล์กดหนึ่งดีกว่าเทเกอร์จะกดสองเพราะชื่อเอเจสไตล์มาก่อน
Dangerous position here, guys.
มาก่อนอันเดอร์เท เกอร์
Oh, no, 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 no.
<laughs> เอาแล้ว
Suplex, nasty.
back suplex ใส่ขอบเวที
The hardest part of the ring.
โหเจ็บนะครับเนี่ย จับลุกขึ้นมา ไว้จะกระโดดเตะหลบได้เอาจะต่อยกลับหลบได้อีก ผมแมตช์เป็นไปด้วยความรวดรวดเร็วมากอะ อันเดอร์เทเกอร์จับเอเจสไตล์ยก
Scoop slam.
scoop slam ลงไปครับโยนโยนไปเลยคล้ายๆ slam น่าจะเป็นแบบ slam แบบโยน บิดคอเอเจ
That's how you wear down your opponent.
สไตล์ครับ บิดคอ
Oh, continuing to punish them.
ฟาดกับ ไปกับพื้น เวที
Now that got those shoulders on the mat.
ท่านี้ใช้ กันเยอะ <laughs> นัก มวยปล้ำใช้กันหลายคน
No early kick out.
เลย
Oh, wow. Nailed it.
เตะ
A J Styles looking a little out of his element.
เตะไปที่ หลัง
You don't see that very often. With these two guys, we all knew this was going to be an all-out
กระทืบหน้าเอเจสไตล์ครับโดยอันเดอร์เทเกอร์ เชียร์เอเจสไตล์กด
battle.
หนึ่งเชียร์
Yeah, but it looks to me like he still has plenty of energy in that body of his.
อันเดอร์เทเกอร์กดสอง ครับ ผมเชียร์อันเดอร์เทเกอร์นะ
I wouldn't look too much into this right now.
<laughs> เอากระโดด ถีบไม่ลงครับ
This match is so evenly contested right now that it's almost impossible to pick a winner.
โอ้ยกระโดดถีบ อีกไม่ลงอ่ะเท เกอร์ถึกอ่ะ เอาไม่ลงก็ จับเวียงเลย
I guess we'll just have to settle in and enjoy the action.
โอ้ยจาก คนลายโดนศอกกับ
D D T!
ดี ดี ทีครับผม
The Undertaker looking to bury another victim.
อันเดอร์เทเกอร์จะช้ากว่าเอเจสไตล์นะครับเอเจสไตล์จะแบบสายพิ้วสายเทคนิค บีบคอ
Uh-oh. Going for the roll.
chokeslam
Scoop slam! This is all but over.
กินไปแล้ว ครับดอกแรกจับกดกรรมการนับหนึ่ง
That is a... He's got the shoulders down. People have always underestimated A J Styles his whole life.
สอง ได้แค่สองครับยังทนได้สบาย สบาย
He's used to not being the biggest or strongest guy, but he never lets it get in his way.
เด เกอร์รอแล้วครับ เราใส่ทำให้ตายแล้ว จับยกขึ้นมา เอาได้ดิ ครับ
Oh my goodness!
Tombstone Piledriver
Tombstone pile driver. I think this is the beginning of the end, Michael.
จับกดกรรมการนับ
His shoulders are down.
หนึ่ง สองยังทนได้เจสไตล์
Gets the shoulder up. Yeah, it's gonna take more than that to keep him.
เริ่มแมตช์มาจนถึงตอนนี้อันเดอร์เทเกอร์ปล้ำดีกว่าอย่าง
Submission time!
ชัดเจนเลยนะครับเห็นได้ชัด
Like Byron mentioned, in comparison to a lot of superstars, size and strength is something A J,
เลย ว่าอันเดอร์เทเกอร์ปล้ำดี กว่า เอาโดนแทงเข่าโดนแทงเข่า
oh, and he somehow fights his way free.
สวนอันเดอร์เทเกอร์ เอเจสไตล์ลุกขึ้นมา
Lucky for him, that looked devastating.
เหลืออันเดอร์เทเกอร์จับไว้ จับล็อกไว้ก่อน ผลักออกไปเอาเอเจ สไตล์ล็อกขาอันเดอร์เทเกอร์มาครับ
Submission move coming up. Ooh, what impact.
แล้วแล้วงัดนะครับ
Is it enough to end this match?
หักขาเลยหักขาอันเดอร์ เทเกอร์
Let me tell you, that can cause some serious injury.
โดนศอกไป อันเดอร์เทเกอร์จับเอเจสไตล์มาพาเดินเล่นหน่อย เหวี่ยงข้ามเชือกเส้นสามไปตามลงมาเก็บผลงาน จับเอเจสไตล์ลุกขึ้นมาอีกแล้วต่อยเอาโดน
It was right here in New Orleans that Paige defeated A J Lee in her W W E debut to capture the Divas Championship, and you get the sense we'll be adding
ปัดกลับ โดนถีบอาจจะขอบ เวทีครับ จับป๋าลุกขึ้น
to that history by the time tonight's over.
มาป๋าอัน โดนแยบกลับ ต่อยเอาโดนโดน
A J Styles with a nice reversal.
ต่อยกลับอีก กระโดดถีบหลบได้อีกครับต่อยเอา
A J Styles with a nice reversal.
โดนปัดได้เอาวิ่งชนกันเดเทเกอร์ตามครับ ตามขึ้นมา
Bringing it back between the ropes.
เอเจสไตล์มัวจะโชว์ท่าโดดจริงครับอย่างนี้ back suplex
Oh, nice belly to back. That could be a game changer.
โดนไปอีกแล้วกระทืบ
Oh boy, he is rolling.
จับเอเจสไตล์ ลุกขึ้น เสียบเข้าล็อกดมไข่ไปทีหนึ่ง
Uh-oh, uh-oh. A long way up.
ยกมา ใส่เป็นอะไรยกขึงสูงๆ Last Ride
Oh my God! This one is over.
โหยดีกับเชือกไปสักหน่อยครับ Last Ride ไปหนึ่งที
That'll knock you silly, that's for sure.
ถอดเสื้อแล้ว รู้จักไหมผีดิบอะผีดิบอันเดอร์เทเกอร์
What a stomp!
เอาเอามันมันมันลุกได้
Good grief.
มันจะลุกอันเดอร์เทเกอร์กระทืบบอกอย่าเพิ่งลุก เอเจสไตล์ลุกมา โดนจับเสียบเข้าล็อกได้
Oh my goodness.
Tombstone Piledriver ดอก
Tombstone.
ที่สองครับ
That should do it.
ปั้มดีกว่าอย่างชัดเจนเลยครับป๋าป๋าอันเดอร์เทเกอร์ one
And he got a near fall out of it.
two ยังทนได้อีก
I can't believe it.
โอ้โห
He just won't go away.
ถ้าเป็นของจริงน่าจะไปตั้งแต่ดอกแรกนะ ต้องมาดูครับเดือนเมษาที่จะถึงนี้คู่นี้ได้เจอกันแน่ครับ
Got the reversal.
ในเรสเซิลมาเนีย เดือนหน้านี่เอง อ๋ออันเดอร์เทเกอร์จับจับเชือกไว้ เวียง
Oh, look at the baseball slide.
ถีบหลบได้
Whoa!
เกี่ยวคอไปเลยครับ
Into the Hurricanrana. Nicely done.
อ่าได้แล้วครับเมื่อกี้อันเดอร์เทเกอร์ไปเกาะเชือกอยู่
Looking for the finish.
รอบนี้ได้แล้ว รอแล้วเรียกอันเดอร์เทเกอร์ลุกขึ้นมา
Oh, A J Styles may have it.
กระโดด เอ้าไม่โดนครับโอ้โหกระโดดเลยไป อันเดอร์เทเกอร์ยังมึนอยู่ว่าโดนต่อย
Big elbow.
จับอันเดอร์เทเกอร์ หันหน้ามาครับแล้วพิงไว้กับ turnbuckle
There may have been no hotter start to a WrestleMania than WrestleMania thirty from right here
จับ เอาหัน หลังมาอีก ต่อย เหมือนไม่เหมือนคิดไม่ออ กว่าจะทำอะไรอันเดอร์เทเกอร์นะครับ
in New Orleans.
เหวี่ยงไปเสียบเข้ากับล็อก
Oh my God, right into the second turnbuckle. Like a lawn dart. Styles looks like he wants to do it all by himself.
กระทืบ เอาเอาเอาไม่เอาโดนอันเดอร์เทเกอร์จับขาได้
Oh, The Undertaker dodged that one.
เบี่ยงไปครับ กระทืบครับ กระทืบกับ บิดคอ
Now the old vicious head crank.
บิดคออีกแล้วครับ
Look at the torque.
แขนอันเดอร์เทเกอร์
Oh my goodness, this hurts.
ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
Oh. And here's a cover.
หนึ่ง สองได้สอง
Kick out at two.
ครับผม
Oh, that may have been a slow count.
โหเป็นคนที่แขนใหญ่นะอันเดอร์เทเกอร์
This is amazing.
จะต่อยโดนศอกกลับครับ โดนเตะก้านคอเลยครับผม ดีไม่มีจระเข้ฟาดหาง เตะก้านคอไปทีหนึ่ง ต่อยอันเดอร์เทเกอร์บล็อกกลับก็ต่อย ต่อยกลับเลยเตะ
Absolutely not.
อุ้ยจะ ดี ดี ที โดนโอ้ยโดนตัวท้องโดนตัวท้องอีก clothesline ตก เวทีไปเลยครับ เสียดายนะครับไม่เห็น ดี ดี ที
A J Styles continues the head games. A J Styles is impressed with himself right now, but he better watch it.
ชอบชอบดูผมเป็นคนที่ ชอบท่าดี ดี ที นะ เป็นคนที่ชอบเล่นงานที่หัว
Well, A J Styles is trying to get in his opponent's head right here.
อ้าวกรรมการ นับไปถึงสามแล้ว เอเจสไตล์ก็เรียกครับให้ลุกขึ้นมา ไม่ต้องเรียกมาแล้ว เองทำอะไรอยู่หักคอเลย เอาแล้วอันเดอร์เทเกอร์ ขอพลังจากฟากฟ้าครับ เอเจสไตล์
A J Styles able to avoid damage there.
อยู่เป็น อัปคัตขอพลัง อะไรเรากระโดด clothesline เลยนี่แน่
Such a technician.
ผิวกว่าเยอะ อ่าเทเกอร์ตัด ขาได้ครับ
Can't believe The Undertaker got out of that one.
จับลุกขึ้น มาอีกแล้ว เหวี่ยงเอเจสไตล์ไปเข้ากับ turnbuckle จับหันหน้ามา อ่าแล้วจะจะทำ อะไรครับ
This has been a war.
ยันเอายันหน้า เอาเท เกอร์ยันไปครับ
Boot right in the jaw. Over the years, we've come to expect these bursts of greatness from him.
กระทืบ เอาโคตร clothesline clothesline โดนจนได้ครับอุตส่าห์หลบเอเจสไตล์กระทืบอีก
Oh, and he reverses it.
กระทืบแขน
Right to the arm. Hyperextend your elbow.
เอาอีกแล้วขอพลังอีกแล้ว ขอพลังจากพระเจ้าอีกแล้ว จับลุกขึ้นมาครับ บีบคอ
Uh-oh. Go for the rope.
chokeslam อีกแล้วครับท่าน
Choke slam.
ดอกที่สอง
But he's running on fumes here.
chokeslam ครั้งที่สอง
Does he have enough left in him to capitalize?
จับลุกขึ้นมานั่ง นั่งนิ่งๆนะเด็กดีอ้าว
Oh boy, he is rolling.
ต่อยท้องกลับเลยนี่เด็กเกเรแล้วไม่ใช่เด็กดี จับอันเดอร์เทเกอร์ยกขึ้น
Hooked up.
โอ้โห
Ushigoroshi.
ทิ้ง ทิ้งไปด้านข้างครับ
That's how you put an exclamation point on the end of a match.
ทิ้งไปกับเขาแบบกดหนึ่ง
He's going for the pin. This could be it.
สอง
Two. Oh my, how in the world did he kick out of that?
ยัง ทนได้อันเดอร์เทเกอร์
And the match continues.
มันจะง่ายเกินไป โดนกระทืบมาตั้งนานใส่แค่นี้มันจะชนะง่ายเกินไป
Oh, he turns it around.
ไหล่กระแทกไปเลย คิดจะกินป๋าจะกินนิ่มเหรอ คิดง่ายไปเปล่าเนี่ยเป็นไง ป๋าเก๋าปะล่ะ โชว์ให้เด็กมาดู
I can't believe this one's still going on, especially after the beating that's been delivered tonight.
อุ้ยจะโคตรลาย โดนยก เสยไปติด กับเชือกครับ จับอันเดอร์เทเกอร์ล็อกคอ
What a strike.
ศอกไปที่หน้าผาก โอ้ยทิ้งเข่าครับ ทิ้งเข่าอีกทีหนึ่ง ไปที่มุมเชือกครับ
He has it right where He wants him.
เอาแล้วเรียกอันเดอร์เทเกอร์ลุกขึ้นมา
A J Styles is getting nothing quite like the phenomenal forearm.
กระโดด ต่อยไป เต็มหน้าอุ้ยแตกแล้วอันเดอร์เทเกอร์
He hit it
อันเดอร์เทเกอร์หัวแตก แล้ว
just when you thought he had nothing.
จะกด
He's got him covered.
กรรมการนับหนึ่ง
One, two,
สอง โอ้โหอันเดอร์เทเกอร์แพ้
three.
ครับ
A J Styles did it!
โอ้น่าเสียดายครับ
I can't believe it.
โอ้นึกว่าอันเดอร์เทเกอร์จะชนะนะครับ ปล้ำ ดีกว่ามาตลอดเลย
And here's another glance at these superstars in action.
นี่ครับ จังหวะจังหวะแรก ใส่ Tombstone Piledriver จะกดกรรมการนับ หนึ่ง สองยังทนได้ครับ
Check him out here.
อันนี้โดนล็อกขาต่อกลับไปได้ครับอันเดอร์เทเกอร์
I remember this part very well.
เสียบเข้าล็อก ยกขึ้นมา
Oh, I can't believe this.
จะใส่ลาตลายแต่ไม่เห็นช็อตลาตลาย Tombstone Piledriver ครับ ใช้ท่าเกือบเกือบจะทุกท่านะครับขาดแค่ Triangle Choke โอ้โหให้เสียดาย ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ สวัสดีครับ
I really enjoyed every minute of this.
Here is your winner, the phenomenal A J Styles.
The shoulders were down for three, and this one's in the books.
That's a big win right there. Anytime you can pin another W W E competitor's shoulders to the mat for the three count, you should be proud.
That's one of those personal WrestleMania moments and memories that will last a lifetime. I'm so glad we all got to be a part of it.